ตรงนี้ก็เป็นจุดที่เป็น ยอดเดิมนะครับ ยอดเดิมของต้นไทรต้นนี้นะครับ สวัสดียามเย็นนะครับ ทุกๆคนจากช่องสวนไทรใหญ่ครับ วันนี้ผมก็มาสำรวจนะครับ พื้นที่นะครับของที่สวนเหมือนเช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็นช่วงยามเย็นนะครับ ของเดือนตุลาคม สองห้าหกสี่ นะครับ เป็นช่วงปลาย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 เดือนตุลาคมแล้วนะครับ วันนี้ผมก็มีสิ่งที่จะมาอัปเดตนะครับ ให้ทุกๆท่าน ได้ทราบเกี่ยวกับข่าวสารใน วงการเกษตรของสวนเรานะครับ ก็คือตอนนี้นะครับ ก็มีข่าวนะครับที่ทุกคนน่าจะทราบดีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ฝนที่ตกหนักนะครับ แล้วก็มี ปลายปลายพายุเข้ากรุงเทพอ่าแล้วก็มีปลายปลายพายุนะครับ เข้ามาที่ เมืองไทยของเรานะครับ ก็ น้ำก็จะท่วมหลายพื้นที่นะครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็ ยัง ทำให้น้ำที่เป็นน้ำหลากจากภูเขานะครับ ไหลจากบนภูเขาเนี่ยลงไปที่ พื้นที่ราบด้านล่างนะครับ ก็ส่งผลเสียหายให้กับ พื้นที่การเกษตรหลายๆที่เลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตนะครับ ผลกระทบอันนี้เนี่ยเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณด้านหน้านะครับ ของ จุดที่เป็นต้นไทรของเรานะครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเรานะครับ ต้นไทรใหญ่ของเราเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ กับต้นไทรของเรานะครับ เดี๋ยวดูกันได้เลยนะครับ นี่ นี่นะครับก็จะเห็นว่า นะครับ ด้านหน้าของผมนะครับ จากที่เคยเป็นต้นไทรนะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีต้นไทรแล้วนะครับ นี่ ต้นไทรต้นที่ใหญ่มากนะครับ ตอนนี้หายไปไหนแล้วนะครับ ทุกคน สงสัยไหมครับ นี่ จุดนี้นะครับ เป็นจุดที่ จะต้องมีต้นไทรอยู่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็คือเนี่ยนะครับ ประมาณช่วงช่วงของ ต้นต้นเดือนนะครับ ตุลาคมนะครับ ก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ก็คือว่าฝนตกหนักมากนะครับ แล้วก็ ทำให้รากของต้นไทรอะครับ เขาไม่สามารถที่จะ ยืนยึดตัว ตัวลำต้นได้นะครับ ก็เลยทำให้เกิดสิ่งนี้นะครับ รากของ ต้นนะครับลอยเลยนะครับ เนี่ยดูตรงนี้นะครับ จุดนี้ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่คือลำต้นนะครับ ต้นไทรใหญ่ ของเรานั่นเองนะครับ ซึ่ง ใหญ่โตมโหฬารมากนะครับ ไม่รู้ว่าสิบคนโอบ หรือแปดคนโอบน่าจะได้นะครับ ให้ดู นี่นะครับ นี่คือลำต้นนะครับ ที่ ที่ล้มแล้วนะครับ เนี่ย น่าเสียดายมากๆเลยครับ เดี๋ยวผมจะให้พาไปดูตรง ตรงรากนะครับ นี่คือพื้น พื้นที่รากนะครับ ซึ่ง ผมว่าอยู่มานะครับ เกือบๆจะร้อยปีได้นะครับ ต้นต้นนี้ครับ ก็คือใหญ่และก็เก่ามากนะครับ นี่คือด้านล่างนะครับ ก็ สังเกตเห็นว่ารากจะไม่ใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวผมจะแวะมาดู เจาะลึกตรงรากอีกทีนึงนะครับ ว่า ตรงด้านล่างเป็นยังไงบ้างครับ นี่แล้วก็ ลำต้นนะครับ เข้าไปดูใกล้ๆกัน เนี่ยครับ ก็คือจุดนี้ก็ครับ ก็เหมือนกับ จมลงไปในดินส่วนหนึ่งนะครับ เนี่ย เหมือนกับดินอ่อนนะครับ ตรงนี้เหมือนดินอ่อนลง แล้วก็ดินก็อุ้มน้ำไว้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ เนี่ย เนี่ยครับ ลมไม่ได้แรงนะครับ ลมไม่ได้แรงเลย อันนี้เป็นต้นสะเดานะครับ ไม่ ไม่ ไม่เกี่ยวกัน ต้นสะเดามีสองด้านครับ ส่วนนี้เป็นลำต้นนะครับ นี่ เข้าดูใกล้ๆนะครับ นี่ นี่คือลำต้นนะครับ ของต้นไทรครับ นี่ครับ ใหญ่มาก อันนี้คือ ต้นปัจจุบันที่ล้มอยู่ตรงนี้ครับ จริงๆแล้วเป็นแค่ครึ่งเดียวของแต่ก่อนนะครับ เพราะแต่ก่อนเนี่ย ปลายด้านที่อยู่ตรงด้านริมๆนู้นนะครับ เขาจะต่อยืดออกไปอีกนะครับ ยาวไปอีกนะครับ ซึ่งตอนนั้นก็ โดนลมนะครับ โดนฟ้าผ่าแล้วก็หักลงมานะครับ นี่ก็ ถือว่า เป็นต้นที่ใหญ่มากๆ มากๆเลยนะครับ สัญลักษณ์ของสวนเรานะครับ ก็มาจาก ต้นไทรต้นนี้นี่เองนะครับ สวนไทรใหญ่ เพราะว่าแถบนี้เป็นแถบที่ ต้นไทรต้นเดียวที่ใหญ่มากนะครับ ก็คือต้นนี้นี่เองนะครับ ตอนนี้ก็ น่าเสียดายครับ ก็ล้มลงมาแล้วนะครับ เนี่ย เนี่ยครับ ให้ดูกิ่งก้านนะครับ ก็เป็นกิ่งก้านที่ใหญ่มากนะครับ <laughs> แล้วก็เนี่ยนะครับ <coughs> ต้นนี้ก็เป็นเขียวเสวยนะครับ มะม่วงเขียวเสวยครับ ก็โดนเข้าไปด้วยนะครับ เนี่ย เรียบร้อยเลย มะม่วงหลายๆต้นนะครับ แถบๆนี้โดน โดนไปเยอะนะครับ เพราะว่าลำต้นของเขา ทอดยาวมาไกลนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่เป็น ยอดเดิมนะครับ ยอดเดิมของต้นไทรต้นนี้นะครับ น้ำหนักมากนะครับ เนี่ยหนักมากเลยครับ ลำต้นต้นนี้ จริงๆแล้ว ต้นนะครับ เขายังไม่ตายนะครับ ก็คือรากเขาจะยังอยู่ นะครับ แต่ว่า กิ่งที่อยู่ด้านบนก็เอ็นลงมาแบบนี้เรียบร้อยเลยนะครับนี่ ใหญ่มากครับ แล้วก็แถบนี้ก็มะม่วง แถบนี้ก็ไปหมดเลยนะครับนี่ เรียบร้อยเลยครับ ต้นนี้ก็โดนไปด้วยนะครับ ต้นนี้ก็เซ เนี่ยครับ ต้นนี้ก็เซไปด้วย น่าจะเป็นเขียวเสวยนะครับต้นนี้ หรือมันขุนศรีครับสองอย่าง นะครับ ที่อยู่ในโซนโซนนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูภาพ มุมไกลๆดูบ้างนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับนี่เดี๋ยวผมจะให้ดู ขนาดเขาล้มนะครับ ขนาดเขาล้มเขายังใหญ่ขนาดนี้เลยครับ ดู นะครับ ขึ้นไปถึงตรงนู้นนะครับ กิ่ง ปลายกิ่งนะครับ นี่ผมก็ถอยมายาวๆนะครับ นี่ นี่ครับ ขนาดล้มยังใหญ่ขนาดนี้เลยครับ เสียดายนะครับ เดี๋ยวผมจะ แวะไปดูตรงนี้นิดนึงนะครับ ที่เป็น ทรงพุ่มนะครับ เนี่ยครับ แถวนี้เป็นพวกมันขุนศรีนะครับ กับเขียวเสวยนะครับ ก็โดนไปด้วยเลย ตรงนี้ก็เป็น ทรงพุ่มนะครับ ใหญ่โตมากครับ รับน้ำหนักไว้มากนะครับ เขารับน้ำหนักไว้มาก แล้วก็ดิน ดินเนี่ยอ่อนตัวนะครับ ในขณะที่รากก็ไม่ได้ลงลึกมากนะครับ ก็เลย เกิดทำให้ ไม่สามารถรับแรง โมเมนต์นะครับ โมเมนตัมที่ ต้นเขาค่อนข้างที่จะเอียงอยู่แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ครับ จะไม่ได้แบบรัด ได้ดิ่งระดับดิ่งเท่าไหร่นะครับ มันก็เลย เวลาดินอ่อนปุ๊บก็เลย ล้มลงมาแบบนี้นั่นเองนะครับ นี่ ไปดูด้านข้างต่อ ครับ ไปดูกันต่อครับ นี่ผมก็ถอยออกมาค่อนข้างจะไกลเหมือนกันนะครับ นี่ แถบนี้นะครับ ก็จะเห็น เนี่ยนะครับ กิ่งก็ พ่อก็ตัดไปบ้างแล้วนะครับ กิ่งพวกกิ่งที่มันแบบลงมาเนี่ยฮะแถวๆนี้ครับ พ่อก็ ตัดไปบ้างแล้วนะครับ ดูเนี่ยครับ ตรงนี้ก็ส่วนปลายนะครับ ส่วนปลายยอดนะครับ ที่เป็นกิ่งก้านต่างๆ หลักๆนะครับ ก็จะอยู่ในส่วนนี้นะครับ แล้วก็สังเกตดูว่า เนี่ยครับ ใหญ่มาก มีกิ่งที่อยู่ด้านล่างนะครับ ที่แบบว่า หักลงมาแล้วก็ ค้ำกับดินนะครับ แล้วก็ทำให้กิ่งเขาหักไป ครับ อย่างเช่นตรงนี้ครับ แถวๆนี้ครับ ก็เป็นกิ่งที่หัก ครับ นะครับ นี่ก็เป็น เป็น ตำนานหนึ่งนะครับ ของต้นไทรต้นนี้นะครับ ต้นไทรใหญ่ต้นนี้นะครับ ที่ ผู้คนในแถบๆนี้ครับ ก็จะกล่าวถึงนะครับ พูด ถึงต้นไทรต้นนี้ก็ คนก็จะรู้จักนะครับ ว่าว่าต้นนี้อยู่ที่ไหนก็จะมากันถูกต้องนะครับ ว่า อยู่ตำแหน่งสวนไทรใหญ่ของเราเนี่ยแหละ เรียกว่าเป็นการจบ ตำนานหนึ่งนะครับของ ต้นไทรนะครับ ต้นไทรใหญ่นะครับของเรา นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะ ไปดูจุดที่เป็น ตรงนี้แต่ก่อนก็เป็นศาลนะครับเป็นศาลที่ทำไว้ตรงนี้นะครับ นี่ครับไปดู ตำแหน่งลำต้น ใกล้ๆกันนะครับ นี่ครับถึงนู่นเลย เดี๋ยวดูตำแหน่งของ รากนะครับ นี่ครับรากก็ โอ้ยุงเยอะมากครับเนี่ยครับรากขาดนะครับเนี่ยอยู่ตรงนี้ ตำแหน่งนี้นะครับ นี่ครับรากก็ขาดเลยฮะ เนี่ยนะครับนี่ก็ตำแหน่งเป็นตำแหน่งดินนะครับ ครับเราเข้าไปดูใกล้ๆกัน ไม่มียุงเยอะไปหน่อยนะครับ เนี่ยครับรากเขาก็ นี่ก็เป็นโพรงนะครับเป็นโพรงที่อยู่ด้านใต้นะครับ ยุงจะค่อนข้างเยอะมากเลย เนี่ยครับโพรงที่อยู่ด้านใต้ตรงนั้นนะครับก็ เป็นโพรงขนาดใหญ่มากเลยนะครับเนี่ย ซึ่งอยู่ใต้ลำต้นนะครับ โอเคครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะลาไปด้วยภาพมุมกว้างของต้นไทรนะครับ ต้นไทรใหญ่ของเรานะครับเพื่อที่จะรำลึกไว้นะครับ โอเค สำหรับ ใครที่ชอบคลิปของเรานะครับก็สามารถกดไลค์กด ติดตามนะครับแล้วก็ กด แบ่งปันนะครับให้กับเพื่อนๆได้นะครับที่ อยากจะรับรู้รับทราบเกี่ยวกับข่าวสารของ ช่องสวนไทรใหญ่ของเรานะครับโอเค ลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ